สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของบุคคลการเมืองที่ หลายคนกำลังจับตามองอยู่เลยนะคะ คุณรักชนก ศรีนอกหรือไอซ์
ครับ สสที่มาจากการเป็นนักเคลื่อนไหว แล้วก็สร้างสีสันให้การเมืองไทย พอสมควรเลย
ใช่ค่ะ เส้นทางของเธอนี่น่าสนใจมาก คือเต็มไปด้วยจุดเปลี่ยน การเผชิญหน้าแล้วก็แน่นอน มีทั้งแรงหนุนแรงต้านเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เราจะมาค่อยๆ ไล่เรียงกันดูนะคะ จากข้อมูลที่เรามีทั้ง ชีวประวัติ รายงานข่าว บทสัมภาษณ์ต่างๆ
ครับ ว่าอะไรเป็นจุดที่ทำให้เขาก้าวมาถึงตรงนี้
แล้วก็มีประเด็นสำคัญอะไรบ้างที่มันสะท้อนภาพการเมืองสังคมไทยตอนนี้ด้วย เป้าหมายก็คือกลั่นกรองข้อมูลให้เห็นภาพชัดขึ้นลึกขึ้นค่ะ
ถูกต้องครับ เราจะพยายามสกัดเอาแก่นสำคัญออกมาทำความเข้าใจบริบทต่างๆ ที่อยู่รอบตัวคุณรักชนก ทั้งจุดแข็ง จุดอ่อนโอกาสความท้าทาย โดยดูจากข้อมูลที่เรามีนี่แหละครับ เพื่อเห็นภาพรวม แล้วก็ความหมายสำคัญของเส้นทางการเมืองของเธอ ซึ่งมันน่าสนใจนะว่ามีแกนหลักที่เราจะเห็นวนๆอยู่ตลอด คือเรื่องการปะทะตรงๆ
อืม
การใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือสำคัญ แล้วก็การรับมือกับแรงกดดันในฐานะนักการเมืองที่มาจากภาคประชาชนด้วยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่จุดเริ่มต้นกันเลย คุณรักชนก ศรีนอก ชื่อเล่นไอซ์ เกิด 11 ตุลาคม 2537
ครับ
พื้นเพมาจากครอบครัวชนชั้นแรงงาน แถวย่านบางบอนกรุงเทพ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นส่วนสำคัญในตัวตนทางการเมืองของเธอเลยนะคะ
ใช่เลยครับ การที่เธอเน้นย้ำเรื่องพื้นเพตรงนี้บ่อยๆ เนี่ย มันช่วยสร้างภาพลักษณ์นะ ว่าเธอเข้าใจปัญหาคนรากหญ้า
อืม ค่ะ
คนในพื้นที่เขต บางบอน จอมทอง หนองแขม ซึ่งก็เป็นฐานเสียงสำคัญของเขา
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่นามธรรม แต่เป็นประสบการณ์ตรงที่เธอใช้อ้างอิงเวลาทำงานการเมืองนะครับ
ในด้านการศึกษาจบปริญญาตรีด้านสถิติจากม.ธรรมศาสตร์ อันนี้น่าสนใจคือไม่ได้มาสายรัฐศาสตร์โดยตรง
ครับผม
แต่เคยเป็นนักกีฬาบาสของมหาวิทยาลัย แล้วก็ชอบดำน้ำด้วย ดูเป็นคนกิจกรรมเยอะนะคะ
ใช่ ดูมีหลายมิติ
แถมยังเคยไปออกรายการสภาโจ๊กล้อเลียนคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วย อันนี้หลายคนอาจจะยังพอจำได้
เป็นโปรไฟล์ที่น่าสนใจครับ แสดงให้เห็นหลายด้านเลย ก่อนจะเข้าการเมืองเต็มตัวก็เคยทำงานบริษัทเอกชน ทำธุรกิจขายของออนไลน์
อ๋อค่ะ
ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่อาจจะต่างจากนักการเมืองอาชีพหลาย ๆ คน แล้วที่สำคัญคือเคยเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการด้วย
คณะไหนคะ
ด้านการพัฒนาการเมือง การมีส่วนร่วมของประชาชน อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งน่าจะเป็นจุดที่ทำให้เธอได้สัมผัสงานการเมืองในระบบมากขึ้นไปอีกขั้น
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญคะที่ทำให้เธอผันตัวจากคนทั่วไปมาเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง เพราะข้อมูลบอกว่าเดิมทีนี่ความคิดคนละขั้วเลย
อันนี้น่าสนใจมากครับ คือข้อมูลจากหลายแหล่งเนี่ยตรงกันนะ ว่าเธอเคยบอกเองว่าเป็นผู้สนับสนุนสถาบันแบบเข้มข้นเลย หรือที่เรียกกันว่าสลิ่มตัวแม่
โหจริงเหรอคะ
ครับ แต่จุดเปลี่ยนมันเกิดขึ้นจากการคุยกับเพื่อนๆ การเปิดรับข้อมูลที่หลากหลายขึ้น แล้วก็ได้ไปเห็นคุณภาพชีวิตในต่างประเทศทำให้มุมมองทางการเมืองเปลี่ยนไปเรียกว่าสิ้นเชิงเลยก็ได้
จากจุดนั้นก็เริ่มเข้าร่วมชุมนุมเป็นอาสาสมัครในม็อบต่าง
ครับผม รัฐบาลที่ใช้ชื่อแบบประชดนิด ๆ ว่า เราจะมาชื่นชมรัฐบาลอย่างจริงใจนะ
ค่ะ
มันกลายเป็นไวรัลเร็วมาก แล้วการได้คุยกับคุณทักษิณชินวัตรที่ใช้ชื่อโทนีวูดส้มตอนนั้น
อืม ใช่ใช่จำได้
ยิ่งทำให้ชื่อไอซ์รักชนกเนี่ยเป็นที่รู้จักในวงกว้างแบบว่า แทบจะชั่วข้ามคืนเลย
เป็นการใช้แพลตฟอร์มใหม่ๆ สร้างตัวตนทางการเมืองได้เร็วมาก
ใช่ครับ ชัดเจนเลย ต่างจากนักการเมืองแบบเดิมๆมาก ใช้สื่อดิจิทัลสร้างแรงกระเพื่อมโดยตรงเลยครับ
นอกจากเคลื่อนไหวออนไลน์แล้ว เธอก็มีบทบาทอื่น ๆ ด้วยอย่างเช่น ร่วมทีมเจริญพร ยื่นหนังสือแก้กฎหมายเกี่ยวกับสื่อลามก
ครับ อันนั้นก็สะท้อนแนวคิดเรื่องเสรีภาพในการแสดงออก
แล้วช่วงนี้เองใช่ไหมคะ ที่เริ่มทำงานใกล้ชิดกับพรรคก้าวไกลมากขึ้นเรื่อย
ถูกต้องครับ และการทำงานใกล้ชิดนี่แหละที่นำไปสู่การตัดสินใจครั้งใหญ่เลย
ๆ คือลงสมัครสส
ใช่ครับ ลงสมัครสสปี 66 ในนามพรรคก้าวไกล ตอนนั้นเขต 28 กทม ซึ่งเป็นการชนกับเจ้าของพื้นที่เดิมคือคุณวันอยู่บำรุงจากเพื่อไทย
โห ถือว่ากล้ามากนะคะ
ท้าทายมากครับตอนนั้น
แคมเปญปั่นจักรยานล้มช้างของเธอนี่ เป็นภาพจำของการเลือกตั้งครั้งนั้นเลย การปั่นจักรยานไปหาเสียงตามบ้าน
ใช่ใช่
ใช้มาลัยที่ทำจากแผ่นนโยบาย มันดูสดใหม่เข้าถึงง่ายดีค่ะ
มันคือการสร้างแบรนด์ทางการเมืองที่ฉลาดมาก ๆ ครับ คือใช้ข้อจำกัดเรื่องทรัพยากร มาสร้างเป็นจุดเด่นแทน
อือฮึ
เน้นความขยัน การเข้าถึงความแตกต่างจากคู่แข่ง ภาพลักษณ์แบบนี้มันโดนใจคนไม่น้อยเลย โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ หรือคนที่ไม่พอใจการเมืองแบบเดิม ๆ นะครับ
แล้วผลลัพธ์ก็ออกมาแบบที่เรียกว่าพลิกล็อกจริงๆ
พลิกเลยครับ
สามารถชนะเจ้าของพื้นที่เดิมได้สำเร็จ ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะในเขตนั้น
ใช่ครับ ชัยชนะครั้งนี้มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์สูงมาก มันถูกมองว่าเป็นการท้าทายบ้านใหญ่
ค่ะ ระบบอุปถัมภ์เดิม
ครับผม แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของกระแสความเปลี่ยนแปลงที่พรรคก้าวไกลสร้างขึ้นตอนนั้น แต่แน่นอนว่าพอเข้าสภาไปแล้ว เส้นทางก็ไม่ได้ราบรื่น
อืม
สถานการณ์การเมืองมันผันผวน จนนำมาสู่จุดเปลี่ยนอีกครั้งตอนที่พรรคก้าวไกลถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคเดือนสิงหาคมปี 67
ใช่ค่ะ จากกรณีนโยบายหาเสียงแก้ม.112 ที่ศาลเห็นว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง
ครับทำให้สสรวมถึงคุณรักชนกก็ต้องย้ายไปสังกัดพรรคใหม่
ก็คือพรรคประชาชนในปัจจุบัน
ซึ่งการยุบพรรคนี้ก็ส่งผลต่อสถานะแล้วก็บทบาทของเธอและเพื่อนสสในสภาอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยครับ
ทีนี้เรามาลงลึกในประเด็นข้อขัดแย้งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเธอกันบ้างดีกว่าค่ะ ซึ่งก็มีหลายเรื่องที่ดังมากๆเลย
ครับผม
เริ่มจากกรณีกับคุณต้อมยุทธเลิศผู้กำกับเมื่อปี 64 อันนี้เกิดอะไรขึ้นคะตอนนั้น
ตอนนั้นคุณรักชนกโพสต์เองเลยครับว่าถูกคุณต้อมทำร้ายร่างกายบนเรือ มีทั้งตบหน้าเตะท้อง
โหแรงเหมือนกันนะ
ครับ สาเหตุมาจากความขัดแย้งเรื่องที่คุณต้อมไปกล่าวหาคนอื่นว่าโกงเงินบริจาคในม็อบ โดยไม่มีหลักฐาน แล้วคุณรักชนกเหมือนไปทวงคำขอโทษแทนคนเหล่านั้น
แล้วฝั่งคุณต้อมก็ออกมาโต้ว่าเป็นแค่การทะเลาะวิวาทชุลมุนไม่ได้เจตนาทำร้ายแบบนั้น
ใช่ครับ แล้วก็มีการแจ้งความกลับข้อหาดูหมิ่นซึ่งหน้าด้วย
เรื่องนี้ไปจบที่ศาลใช่ไหมคะ
ใช่ครับศาลตัดสินว่าคุณรักชนกผิดจริง ฐานดูหมิ่นซึ่งหน้า แต่ลดโทษเหลือปรับ 2,500 บาท เพราะรับสารภาพ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีคำสั่งให้ไหว้ขอโทษคุณต้อมด้วยความจริงใจ คดีนี้ก็จบไป แต่มันก็สะท้อนให้เห็นสไตล์การเผชิญหน้าตรงๆของเธอ ตั้งแต่ก่อนเข้าสภาแล้วเหมือนกัน
ถัดมาพอเป็นสสแล้วก็มีประเด็นเรื่องท่าทางในสภาช่วงหลังเลือกตั้งปี 66
อ๋อ เรื่องนั่งชันเข่า
ใช่ค่ะ ที่มีภาพออกมาแล้วก็กลายเป็นดราม่าอยู่พักหนึ่ง
เรื่องนี้เริ่มจากมีคนโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นแนวแนวเหน็บแนมท่าทีของเธอในสภา
ค่ะ
คุณรักชนกก็ออกมาชี้แจงนะ ว่ากำลังอ่านข้อบังคับอยู่ แล้วก็ไม่มีระเบียบห้ามท่านั่งแบบนั้น แล้วก็นั่งนานๆมันก็เมื่อยบ้าง
ก็เป็นเหตุผลที่ฟังได้
ครับ แต่ที่น่าสนใจคือเธอยังอ้างด้วยว่า ได้รับข้อความข่มขู่ให้ลบโพสต์ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้
อ้าว มีเรื่องข่มขู่ด้วยเหรอคะ
ครับ ซึ่งก็มีการตอบโต้ไปมากับทางคุณวันอยู่บำรุงที่ออกมาปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวกับการข่มขู่ แล้วก็เตือนเรื่องการกล่าวหา
สุดท้ายคุณรักชนกก็ออกมาขอโทษบอกว่าจะปรับปรุงตัว
ครับ เรื่องนี้เหมือนเป็นการกระทบกระทั่งกันทางการเมือง หลังศึกเลือกตั้งที่ดุเดือดในเขตนั้นมากกว่า
มันก็คงเป็นการปรับตัวเข้าสู่บทบาทสสด้วยมั้งคะ ที่มีบรรทัดฐานมีสายตาคนจับจ้องเยอะกว่าตอนเป็นนักเคลื่อนไหว
ใช่ครับ ทุกอิริยาบถถูกตีความได้หมดเลย
มาถึงประเด็นใหญ่ที่ซับซ้อนยืดเยื้อเลย คือกรณีพิพาทกับกันจอมพลัง อันนี้มี2ครั้ง ครั้งแรกนี่ดังมากช่วงสิงหาคม 66
ครับผม ครั้งแรกนี่เรื่องใหญ่เลย
เริ่มจากที่คุณรักชนกโพสต์ว่าถูกแฟนหนุ่มตอนนั้นทำร้ายร่างกายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนแรกคุณกันจอมพลังที่ภาพลักษณ์คือช่วยเหยื่อ ก็ประกาศเลยว่าจะเข้ามาดูแลเคสนี้
อืม ค่ะ
แต่แล้วสถานการณ์มันก็พลิกผัน เมื่อคุณกันออกมาแถลงข่าวใหญ่โตเลย กล่าวหาว่าเรื่องที่คุณรักชนกเล่าเนี่ยเป็นการกุเรื่องหรือเล่นละคร
อ้าวเหรอคะ
ครับ อ้างว่ามีหลักฐานขัดแย้ง เช่น กล้องวงจรปิดอะไรแบบนี้
แล้วทางคุณรักชนกว่ายังไงคะ
ฝั่งคุณรักชนกก็ยืนยันว่าถูกทำร้ายจริง ๆ มีหลักฐานบาดแผล แล้วก็กล่าวหาว่าคุณกันบิดเบือนข้อเท็จจริง อาจจะเข้าข้างฝ่ายชายด้วยซ้ำ
โห
แล้วก็ท้าให้นำหลักฐานมาแสดง กลายเป็นเรื่องเหมือนหนังคนละม้วนเลย
ต่างฝ่ายต่างก็มั่นใจในมุมของตัวเอง
ใช่ครับ ต่างฝ่ายต่างใช้สื่อตอบโต้กันดุเดือดมาก มีการฟ้องร้องหมิ่นประมาทกันไปมา
แล้วสังคมก็แบ่งเป็นสองฝั่งเลยตอนนั้น
ชัดเจนเลยครับ ฝั่งเชื่อคุณรักชนก ฝั่งเชื่อคุณกัน ประเด็นนี้ซับซ้อนเพราะมันผสมกันทั้งเรื่องส่วนตัว ความรุนแรงในครอบครัว แล้วก็บทบาทของคนดังในโซเชียลมีเดียด้วย
มันน่าคิดนะคะว่าทำไมเรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องส่วนตัว ถึงกลายเป็นการปะทะกันในที่สาธารณะได้รุนแรงขนาดนี้
ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะทั้งสองคนเป็นบุคคลสาธารณะมีผู้ติดตามเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือหลักในการสื่อสาร เรื่องมันก็เลยขยายวงกว้างเร็วมาก แล้วต่างฝ่ายก็ต้องการรักษาความน่าเชื่อถือของตัวเองด้วย
เข้าใจเลยค่ะ แล้วประเด็นที่ส่งผลต่อสถานะสสโดยตรงเลย อันนี้เรื่องใหญ่สุดๆ คือคดีม.112 กับพรบคอม
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่และสำคัญที่สุดต่ออนาคตทางการเมืองของเธอเลยครับ เมื่อ 13 ธันวาคม 2566 ศาลอาญาพิพากษาจำคุก 6 ปี ไม่รอลงอาญา
6 ปีไม่รอลงอาญาเลยเหรอคะ
ครับ จากการโพสต์และรีทวีตข้อความ 2 ข้อความเมื่อปี 63 ที่ศาลเห็นว่าเข้าข่ายความผิดตามม.112
เรื่องการแสดงความเห็นต่อสถาบัน
ใช่ครับ แล้วก็ผิดพรบคอมด้วย
แต่เธอก็ยังปฏิบัติหน้าที่สสได้อยู่ใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ครับ เพราะในวันเดียวกันนั้นเลยศาลอุทธรณ์อนุญาตให้ประกันตัวระหว่างอุทธรณ์วงเงิน 500,000 บาท
อ๋อค่ะ
แล้วก็ใช้ตำแหน่งสสของคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนะ หัวหน้าพรรคตอนนั้นเป็นหลักประกันด้วยทำให้สถานะสสของเธอยังไม่สิ้นสุดลง
เพราะคดียังไม่ถึงที่สุด
ถูกต้องครับอยู่ในกระบวนการของศาลสูงต่อไป แล้วก็เมื่อปลายปี 67 ก็มีข่าวว่าศาลยกคำร้องขอเพิกถอนประกันตัวไป แต่ก็กำชับให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขอย่างเคร่งครัด
คดีนี้คือความเสี่ยงใหญ่หลวงเลยที่แขวนอยู่
ใช่ครับ แขวนอยู่เหนือเส้นทางการเมืองของเธอเลย
ยังไม่หมดแค่นั้น ยังมีกรณีพิพาทกับกันจอมพลังครั้งที่2อีก ล่าสุดเลยช่วงตุลาคม 68 ที่ผ่านมา
ครับผม
แต่คราวนี้ดูเหมือนประเด็นมันเปลี่ยนไปเลยนะคะ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวละ
ถูกต้องครับ ครั้งนี้เป็นการตรวจสอบทางการเมืองสังคมเต็มรูปแบบเลย คุณรักชนกตั้งคำถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกันกับรอ.ธรรมนัสพรหมเผ่า
ค่ะ แล้วก็เรื่องความโปร่งใสของมูลนิธิของคุณกันด้วย
ใช่ครับ คุณรักชนกกล่าวหาว่าคุณกันสนิทกับรอ.ธรรมนัสอาจจะใช้ความสัมพันธ์นี้ในการทำงานภาคประชาชน
ตั้งคำถามว่าทำไมไม่แตะปัญหาใหญ่ๆอย่างแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ครับ แล้วก็ชี้ไปที่ข้อบังคับมูลนิธิว่า ถ้าเลิกกิจการทรัพย์สินจะตกเป็นของมูลนิธิธรรมนัสเอส
โหเป็นการตั้งคำถามที่แรงมากตรงมาก
แรงและตรงมากครับ ซึ่งคุณกันก็ตอบโต้ดุเดือดเหมือนกันยืนยันว่าไม่ยุ่งการเมือง
แต่ก็ยอมรับว่าสนิทกับรอ.ธรรมนัส
ยอมรับว่าสนิทในฐานะคนที่เคยทำงานช่วยสังคม แต่บอกว่าไม่ได้รับเงินสนับสนุน แล้วก็อ้างว่าการถูกลากมาโยงการเมืองเนี่ยทำให้เสียงาน
แล้วก็มีช็อตเด็ดที่เผชิญหน้ากันกลางวงแถลงข่าวเลย
ใช่ใช่อันนั้นเป็นไวรัลเลย
คุณรักชนกบุกไปถามคุณกันเรื่องความสัมพันธ์กับรอ.ธรรมนัสว่าทำไมเหมือนปฏิเสธความสนิทสนมออกสื่อ
ครับ เหตุการณ์นั้นยิ่งตอกย้ำเลยว่าความขัดแย้งรอบนี้ มันเปลี่ยนแกนไปแล้วจริง ๆ จากเรื่องส่วนตัวปี6คบ
กลายเป็นการปะทะกันเรื่องบทบาททางการเมืองความโปร่งใสอิทธิพล
ใช่ครับ ฝ่ายคุณรักชนกมองว่าคุณการอาจเป็นนกลไกให้ฝ่ายรัฐบาล ขณะที่คุณการมองว่าตัวเองถูกการเมืองสกปรกเล่นงาน
มันสะท้อนการตรวจสอบที่เข้มข้นขึ้นระหว่างภาคประชาสังคมนักการเมืองแล้วก็ผู้มีอิทธิพลในสังคมนะคะ
ชัดเจนมากครับ
ฟังดูแล้วเส้นทางของคุณรักชนกนี่มัน มีครบทุกรสจริงๆนะคะตั้งแต่จุดเริ่มต้นการแจ้งเกิดเข้าสภาสร้างปรากฏการณ์
ครับผม
ไปจนถึงการเผชิญหน้ากับข้อขัดแย้งคดีความต่างๆที่หนักหน่วงมาก
ถ้าเรามองภาพรวมจากข้อมูลทั้งหมดนะครับ จะเห็นแบบแผนที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันคือ 1. สไตล์การเผชิญหน้าตรงๆ ไม่ประนีประนอม
ค่ะอันนี้ชัดเจน
2. คือการใช้โซเชียลมีเดียอย่างเข้มข้นมาก ทั้งสร้างตัวตน สื่อสาร ตอบโต้
อือฮึ
3. คือการที่เธอต้องแบกรับความคาดหวังในฐานะสสรุ่นใหม่ ที่มาจากภาคประชาชน และก็ขณะเดียวกันก็ต้องรับมือกับแรงเสียดทาน จากโครงสร้างอำนาจเดิมๆ กฎหมายที่ท้าทาย
คดีม.112 นี่เป็นปัจจัยสำคัญสุดเลยใช่ไหมคะต่ออนาคต
ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ผลของคดีนี้จะเป็นตัวชี้วัดสำคัญเลย ขณะที่ความขัดแย้งกับบุคคลต่างๆ ก็สะท้อนสไตล์การทำงานการเมืองของเธอ ที่อาจจะสร้างทั้งคนสนับสนุนและคนต่อต้านไปพร้อม ๆ กัน
ค่ะ
มันเป็นภาพของนักการเมืองรุ่นใหม่ ที่โตนอกระบบ พอเข้ามาในระบบแล้วก็ยังใช้วิธีสื่อสารเผชิญหน้าแบบเดิมๆ ซึ่งก็มีทั้งผลดีผลเสียนะครับ
การเดินทางของเธอมันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับภาพรวมการเมืองไทยยุคปัจจุบันได้บ้างคะ
สะท้อนหลายอย่างเลยครับ ทั้งการเปลี่ยนผ่านของยุคสมัยที่ นักการเมืองหน้าใหม่ ๆ ที่มีฐานจากโซเชียล ภาคประชาชน สามารถเข้ามาท้าทายอำนาจเก่าได้
อืม ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเผชิญกับกับดักทางกฎหมาย การตรวจสอบที่เข้มข้นมากๆ แล้วก็การเมืองที่ยังคงมีลักษณะของการปะทะกันส่วนบุคคลอยู่ไม่น้อยเลย
เป็นบททดสอบที่หนักหน่วงจริง ๆสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการเข้ามาเปลี่ยนแปลง
หนักหน่วงมากครับ
เรื่องราวของคุณรักชนกศรีนอกก็ยังมีอีกหลายบทที่ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ทั้งผลของคดีความที่ยังไม่สิ้นสุด แล้วก็บทบาทในฐานะสสฝ่ายค้านของพรรคประชาชนด้วย
ครับ และจากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้ดูกันวันนี้คำถามที่น่าสนใจสำหรับนำไปคิดต่อก็คือ ด้วยแนวทางการทำงานแบบนี้ การเผชิญหน้าอย่างต่อเนื่อง การแบกรับคดีความสำคัญรูปแบบนี้ จะพาเธอไปได้ไกลแค่ไหน ในเส้นทางการเมืองระยะยาว
อืม
แล้วมันบ่งบอกอะไรเกี่ยวกับโอกาสและข้อจำกัดของนักการเมืองสาย activist ในบริบทการเมืองไทยที่ดูเหมือนที่ยังคงมีความขัดแย้ง ความไม่แน่นอนสูงอยู่เสมอเลยครับ